สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ AueGoFoward นะครับ วันนี้ เลิกงามยามดีวันที่ หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้จะทำการส่งมอบลูกค้านะครับจาก YouTube นะครับ ลูกค้าก็ติดต่อเข้ามานะฮะ แล้วก็บอกว่าต้องการรถ รีโว่กระบะพันแกร่งนะครับ เป็นตัวรุ่น สองจุดสี่ เกียร์ออโตเมติก รุ่น High เป็นตัวท็อปสุดขับเคลื่อน สอง ล้อยกสูงนะครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ในสีเมทัลลิกนะฮะ ถ้าเป็นสีขาวมุกต้องเพิ่มเงินนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีทั่วไปก็ใช้ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คันนี้รุ่นนี้จะมีสีอยู่ให้เลือก ห้า สีทั้งหมดนะครับ มีสีขาว สีเทา สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีน้ำเงินนะครับ ก็แต่ละสีก็มีเสน่ห์สวยไม่แพ้กัน ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ที่ลูกค้าสั่งซื้อมาก็ทำ พี โอ สัญญาไฟแนนซ์แป๊บเดียวครับ ผ่านเลย รอรถ สอง วันนะครับ มาก็แต่งส่งมอบให้ เดี๋ยวเราวันนี้มาดูกันนะครับว่าเจ้าตัว รีโว่ ตัวนี้นะครับ ได้มีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ลูกค้าจัด แต่งเต็มตรงไหนไปบ้าง แล้วก็ตัวรถนั้นมีเสน่ห์มี คุ้มค่ากับราคารถ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ไหมนะครับ ที่เป็นรุ่นท็อปของตัวแคปยกสูงขับสองนี้ เรามาเริ่มดูตั้งแต่ด้านหน้ากันก่อน นะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ โครเมียม ก็ให้ความหรูหราดูดี ตาโลโก้ Toyota นะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าจะเป็นแบบเนี่ยครับ แอล อี ดี นะครับ เป็นสูงต่ำในหลอดเดียวกันเลย ไบ แอล อี ดี แล้ว แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ ตัว แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟแบบ แอล อี ดี แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ Daytime นะครับ Daytime สวยงามมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับตัว Piano Black ที่ครอบนะครับ เป็นตัวครอบมันสวยมากๆ แล้วก็มากับตัว เซ็นเซอร์นะครับ เวลาเดินหน้าเข้าจอดนะครับ จะได้ไม่ต้องกลัวชนนะครับ จะมีให้สองจุดนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สวยงาม นะครับ ดุดันมากๆเลยนะครับ นี่ตัวรถก็ติดฟิล์มแบบ หกสิบ นะครับ เซรามิกนะครับ แล้วก็ด้านข้างรอบคันนะครับ กับบานหลังจะเป็นแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูภายในนะครับ มองออกไปยังเห็นชัดดีอยู่นะครับ หกสิบ นะครับ ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะครับ แปดสิบ เนี่ยฮะ นี่แปดสิบ นะครับ แปดสิบ จะมืดประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันต่อ ในส่วนมิติตัวรถก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับถ้าจำไม่ได้ก็ไปดูในคลิปเก่าๆของผมนะครับที่แนะนำเป็นตัวรุ่นแคปยกสูงตัวนั้นก็จะบอกมิติพิกัดตัวรถหมดเลยนะครับความสูงฐานล้อความกว้างนะครับแล้วก็ระยะรถทั้งหมดตั้งแต่หน้าจดท้ายอ่ะมาดูต่อตัวนี้นะครับมีการติดซุ้มนะครับ ซุ้มตัวล้อของ Toyota Motor เลยนะครับของแท้นะฮะติดตั้งแบบอย่างดีเลยตัวนี้ราคานะครับก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าลูกค้าอยากได้นะครับก็ต้องจัดไปนะครับตัวนี้มีให้เลือกสองสีนะมีสีคลิปแดงหรือคลิปเงินตัวนี้จะเป็นแบบสีพ่นเหมือนสีรถเลยนะครับสีมันวาวนะครับแต่ส่วนตัวนี้จะเป็นสีแบบด้านๆลงมาดูข้างล่างดีกว่าล้อแม็กลายล้อหลังเต่าผมเรียกหลังเต่านะมันเหมือนเต่า ตัวนี้ล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วนะครับมารัดด้วยยาง Bridgestone นะครับสองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปดนะครับเป็นแบบ เอช ที นะครับหรือ High Terrain นั่นเองไม่ได้เน้นลุยสักเท่าไหร่ก็เน้นขับปกตินะครับลุยได้นิดๆหน่อยๆเป็นดิสเบรกหน้านะครับ โช้คอัพขนาดใหญ่นะครับระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบปีกนกสองชั้นนะครับพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ กันโคลนนะครับมีให้นะครับบังโคลน Hilux Revo ขาเหยียบขึ้นไปนะฮะก็เป็นแบบรุ่นใหม่นะครับก็ดีนะครับดูดี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง พร้อมตัดด้วยโครเมียม อันนี้คิ้วกันสาดนะครับติดตั้งมาคิ้วกันสาดรีโวนี่จะมีปุ่ม smart key ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่ง คนขับและฝั่งผู้โดยสารนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นระบบกุญแจแบบ นี่เลย กุญแจจะเป็นแบบนี้ครับ smart key นะครับหล่อมากๆเลยนะครับ สลักคำว่า Hilux ด้วยนะครับสวยดีนะฮะตัวนี้ ก็จะเป็นระบบมีกด panic ได้นะฮะกด panic ได้แล้วก็กดปลดล็อกกดล็อกนะครับหรือจะกดล็อกที่ตัว ประตูรถเลยก็ได้นะครับ อ่ะตัวนี้มีติดตั้ง scuff plate ให้ด้วยนะครับสวยงามนะครับ อ่าตัวนี้กระบะ liner นะครับถ้าออกกับผมก็จะได้กระบะ liner แบบนี้เลยนะครับมีหู ใหญ่ๆนะครับหูเป็นแบบไม่ใช่หูเล็กๆนะอันนี้เป็นหูใหญ่ให้เลยนะครับ นี่นะครับเงามันกำลังจะไปส่งแล้วนะครับต้องสวยต้องสวยนะฮะ นี่ซุ้มหลังซุ้มหน้าดูนะฮะหล่อมากๆเลยนะครับ รัดกับยางตัวนี้ดูดีดูดีเหมือนกันตอนแรกนึกว่าจะออกมาไม่สวยออกมาโอเคเลย นะครับไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding ตัวใหม่นะครับเป็นเส้นเลยไฟเส้นเลยนะครับ ตัวนี้จะมี ตัวกะระยะสัญญาณท้ายให้อีกสี่จุดเลยติดตั้งมาจากโรงงานเลย ก็จะเป็นการชนท้ายไปในตัวปีนขึ้นได้ด้วยนะครับตรงกลางก็ขึ้นง่ายนะครับ ถัดขึ้นมา มือจับโครเมียมขนาดใหญ่ พร้อมกับกล้องนะครับ มองหลังอยู่ตรงนี้และไฟเบรก แอล อี ดี ดวงที่สามให้ความปลอดภัยนะครับมากขึ้น ตรงนี้เรามี plate นะครับแบบ Revo แล้วก็ Hilux แล้วก็ Toyota นะครับ เสาก็ยังเป็นเสาอากาศแบบสั้นๆอยู่ข้างบนนะฮะเห็นไหมฮะ เสาอากาศสั้นนะครับ ล้อยางอะไหล่นะครับ มาดูล้อยางอะไหล่กัน ล้อให้ล้ออ๋อเป็นล้อกระทะนะครับตัวนี้ไม่ใช่ให้ล้อแม็กนะ ถ้ารีโว่ล้อโค้ให้ล้อแม็กเลยนะครับเป็นเหมือนตัวที่ล้อเขาติดตั้งมาเลย พอเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับ นี่นะครับตัว high ตัวท็อปนะครับมันจะประมาณนี้เปิด cab กว้างนะครับมีเบาะ cab มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้กระจกภายในก็เปิดได้นะตัวนี้เปิดเพื่อรับลมได้นะครับเอาอากาศหายใจได้ลำโพงนะครับแล้วก็มีที่ใส่ของด้วย มีเข็มขัดนิรภัยสำหรับคน นั่งหน้านะครับไม่ใช่นั่งหลัง อันนี้เปิดเปิดแคปง่ายนะครับเปิดอยู่ตรงริมเลยนะครับทำให้เราจับง่ายขึ้น ในส่วนของเบาะนั่งเป็นเบาะหนังนะฮะ เบาะหนังสังเคราะห์นะครับ ก็เนื้อโอเคนะดูท่าทางจะทนน่าดูเลยนะครับจับเนื้อจับหนังมันแล้วก็มีการยิงด้ายสีขาว นะครับก็ดูสปอร์ตดี ส่วนคันนี้จะเป็นระบบเบาะปรับไฟฟ้าด้วยปรับแปดทิศทางนะครับ สบายมากๆเลยให้มาครบครันมากๆกับตัวท็อปสุดนะครับ ดูความสวยงามของประตูแผงประตูนิดนึงตัวนี้จะมีแผงสีเงินติดมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีนี่ครับ ที่เปิดแบบโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีกระจกแบบออโต้ให้สองบานเลยนะครับแบบออโต้สองฝั่งเลยนะฮะ ดูดีไหมนะฮะ แล้วก็มี park sensor นะครับสามารถปิดได้แต่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปปิดมันนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดกระโปรงหน้าแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันอ่ะมาดูต่อ ตัวนี้มี Push Start นะครับที่ผมบอกนะครับ Push Start Smart Engine ก็คือตัวนี้เลย Push Start Smart Key นั่นเองมีกดปุ่ม Start ด้วย ลองมาดูตรงพวงมาลัยครับยังมีของตำแหน่งเรื่องตัวที่ไว้เวลาเดินทางไกลด้วยใช้ Cruise Control ได้ด้วยนะเยี่ยมเลยนะครับแต่เสียดายที่ยังไม่เป็นตัวเรดาร์นะครับแต่ว่าให้ Cruise Control มาก็โอเคนะฮะ พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมด้ายขาว และมีตัวจอมัลติฟังก์ชันนะครับที่สามารถปรับได้จากตรงนี้เป็นจอกลางตรงนั้นนะครับ สี่จุดสอง นิ้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดดูนะฮะตัวนี้ นี่ฮะ มีหน้าจอต้อนรับนะฮะดูดีเลยทีเดียว นี่ฮะ หน้าจอสวยเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันอีกนิดนึง ตัวนี้นะครับมีรูปแบบโหมดการขับขี่นะครับปรับ โหมดการขับขี่ได้แล้วก็ จะมี เกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบหก speed นะครับพร้อม sequential shift นะครับสามารถเล่นได้เหมือนเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ โหมดการขับขี่ก็ดี Eco ประหยัด Power แรงแต่เปลือง หน้าจอ แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ Touch Screen Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับ หน้าจอทัชเร็วมากนะครับจับเนี่ยจับปึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปเลยนะฮะ เนี่ยมามาแบบเร็วมากเลยทีเดียวนะครับ มาเร็วมากมาเร็วมากต้องบอกเลยนะครับ จอทำงานดีดูไฮโซละไม่ดูก้องแก๊งละนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นนาฬิกาบอกตัวรถนะครับ และมีกล่อง cool box ให้เช่นเดิมนะครับ รักษาความเย็น ห้า ชั่วโมง จะปิดลมก็ได้ เปิดลมไว้ก็ได้ แอร์จะเป็นแบบอัตโนมัติดิจิตอลนะครับ เฉพาะรุ่นตัว High นะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยนะครับ อย่าง Airbag เจ็ด ลูกนะครับ ตัวนี้ Airbag เจ็ด ใบเลย ต้องบอกเลยว่าให้ความคุ้มค่ามากๆนะครับ เจ็ด ใบรอบคัน อันนี้ที่ใส่แว่นขนาดใหญ่นะครับ มีไฟเปิดแมปได้นะครับ เปิดเข้าไป เปิดเข้าไปนะครับ มีอะไรให้เปิดก็ต้องเปิดนะครับ ตัวนี้จะไม่มีกระจกสองหน้านะ ฝั่งคนขับนะครับ เออ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ เอช เอ ซี มีให้เผื่อคุณไปกดไปขับแล้วก็ไปค้างไว้อยู่ตรงพื้นที่ที่เป็นเนินนะครับ หรือขึ้นสะพานแล้วต้องจอดกลางอากาศแล้วคุณจะต้องขับไปต่อ ก็ตัวนี้จะมีการหน่วงเบรกมาให้ สาม วิ คุณก็มีเวลาไปไต่คันเร่งขึ้นสบายเลยนะครับ รถไม่ไหลแน่นอน และยังมีเรื่องของตัวระบบ Trailer Sway Control นะครับสำคัญมากๆเลยกับคนที่ชอบเอาไปลุย เวลาเอาไปลากบ้านนะครับ ลากรถบ้าน ลากเรือ ลากอะไรก็ตามนะครับ เวลาวิ่งทางไกลตัว Trailer Sway Control นะครับสำคัญมากๆ เขาจะมี อี ซี ยู คอยจับนะครับว่ารถพ่วงส่วนท้ายเนี่ยมีการส่ายไหม เขาจะได้ดึงนะครับเรื่องของระบบของตัวเบรกรถ Engine Brake ให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปกระจายเบรกให้นะครับ แต่ละล้อให้มันคุมของตัวส่วนพ่วงท้ายเนี่ยให้อยู่ในเลนนะครับ ไม่ให้มันส่ายไปส่ายมา เป็นระบบที่ดีมากๆนะครับ ให้มาตั้งแต่รุ่นมิดมีให้แล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว ที อาร์ ซี Traction Control นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรีและ วี เอส ซี Vehicle Stability Control นะครับ ระบบป้องกันหลุดโค้งหรือลื่นไถลนั่นเอง เวลาคุณไปขับทางลื่นๆ หรือต้องไปลุยๆหน่อยนะฮะ ก็คันนี้จะมั่นใจได้นะครับ จะมีระบบ อี ซี ยู คอยจัดช่วยเหลือคุณนะครับ อย่างส่วน เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ อะไรพวกนี้มันมีให้อยู่แล้วนะครับ เรื่องของความปลอดภัยขั้นขั้นเริ่มต้นที่เดี๋ยวนี้มันต้องมีอยู่แล้วนะครับ แต่ถุงลมเจ็ดไมล์นี่เจ๋งมากนะครับ ก็มาให้ด้วยความปลอดภัยเสริมเข้าไปอีก โอเคนะครับ วันนี้ก็อู๋ Go Forward ก็เดี๋ยวต้องเตรียมไปส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับรถสวยๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาครับ ยินดีไปส่งนะครับ ต่างจังหวัดขอไม่ไกลมากนะครับ เดี๋ยวไปส่งได้ครับ ล่าสุดก็ไปส่งที่จังหวัดตากมา ก็ไปได้อยู่นะครับ ขอประมาณไม่เกิน ห้าร้อย โลนะ ผมไปส่งได้อยู่นะครับ โอเค ถ้ายังไงก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดไลค์ด้วย แล้วก็ติดตามผลงานผมด้วย ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ขออภัยณที่นี้ แล้วขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการใช้รถยนต์ Toyota ของเรานะครับ วันนี้อู๋ Go Forward คงต้องลาไปส่งมอบแล้ว สวัสดีครับโอเค สวัสดีครับ พี่สวัสดีกล้องด้วยครับ วันนี้นะพบกับ AueGoFoward นะครับ วันนี้เป็นวันดีวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกสามนะครับหรือปี สองพันยี่สิบ มาพบกับรีโว่ตัวใหม่เลยครับ วันนี้นะครับผู้โชคดีจากทางลูกค้า YouTube ผมนะครับ พี่เหลาครับผมนะครับ วันนี้พี่เหลาจะมาเล่าความประทับใจนิดนึงนะครับว่าได้รถมาคันนี้รู้สึกยังไง แล้วก็เจออูได้ยังไงนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นตัว Revo นะครับ สองจุดสี่ แล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้รุ่น High ด้วยนะครับ ท็อปสุดเกียร์ออโต้อีกต่างหากนะครับ มีระบบเยอะแยะมากมาย อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้ค่อยสาธยาย แต่ตอนนี้เรามาถามพี่เขาดีกว่าว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับวันนี้ที่อูขับรถมาส่งสวยๆนะครับ พี่เหลานะครับอูถามนิดนึงครับวันนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเห็นแวบแรกที่อูขับมาถึงบ้านครับ
สวยครับรถสวย
อ
ถูกใจเลยืสีเดียวกันเลยที่อยากได้
ม อ๋อถูกใจด้วยเป็นสีที่พี่เขาอยากได้ แล้วทำไมถึงต้องเป็นรีโว่ด้วยครับ ผมถามนิดนึง
จะใช้ Toyota มาก่อนนะก็ชอบ Toyota
อืม ก็คือว่าลูกค้าที่ภักดีกับ Toyota นะครับ คืออยากจะซื้อแบรนด์ Toyota ต่อไปอันนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค แล้วทำไมถึงเลือกเป็นตัวแคปแล้วก็เป็นตัวรุ่นยกสูงที่เป็นเกียร์ออโต้ครับ
อ่า อยากได้เกียร์ออโต้แล้วก็
อืม
ไม่ได้ใช้งานมากก็ไว้ขนของบ้างนิดหน่อย
ครับ อืมเพราะคันเก่าของพี่เป็นเกียร์ธรรมดา
นะฮะ เป็นเกียร์ธรรมดา
อ๋อ เป็นวีโก้แชมป์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่า โอเค แล้วพอพี่เขาอัพมานะ เป็นรุ่นนี้นี่คนละเรื่องเลยนะ กับออปชันที่ได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าล้ำๆมาเต็มคันเลยนะครับ อย่างกับอารมณ์ขับ Fortuner เลย อ่า โอเค เรื่องของการแนะนำรถใหม่นะครับ ที่มาส่งมอบลูกค้า ยังไงถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆ แล้วก็หรือตัวรถนะครับ ที่เป็นรีโว่มาสอบถามโปรโมชั่น แล้วก็เรื่องของแถมนะครับ จัดเต็มอยู่แล้ว วันนี้พี่ได้ไอตัวซุ้ม อูถามนิดนึง อย่าเพิ่งจบคลิป ซุ้มล้อที่ได้มาเป็นยังไงบ้างครับพี่
สวยครับ
เป็นตัวของแท้โตโยต้าด้วยถูกไหมครับ
สวยสวย ของแท้ใช่ครับ
โอ้โห และเป็นสีสีเงินด้วยที่พี่เขาเรียกมันมีคลิปแดงกับเงินนะครับ อ่า โอเค พี่เห็นแล้วถูกใจไหม
ครับถูกใจครับสวย
ของแถมจัดเต็มไหมบอกลูกค้าหน่อยครับ
ครับเต็มมากครับ
<laughs> วันนี้นะครับก็เป็นวันดี วันนี้ต้องขอจบคลิปง่ายๆเป็นเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับว่าผมไปส่งมอบที่ไหนนะครับ เอ๊ะสถานที่ตรงนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ สุขาสามใช่ไหมครับ
สุขาสามครับ
ตรงนี้สุขาสามไกลจากโชว์รูมผมแค่สามสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับที่จะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สนใจรถโทรหาอูได้เลย วันนี้AueGoFoward กับพี่เหลาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ